โคศน,นพิทยาสุนรมาที่โต๊ะประธานนะครับท่านที่สองนะครับก็คงจะต้องเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ่านคุณสมพงศ์สินพานะครับมาที่โต๊ะของอโต๊ะของพระวรกิเทสวนท่านที่สามนะครับท่านนายกองการบริหารส่วนตำบลนะครับ ท่านสมบูรณ์ท่านสก,กุลน,นะครับและพูะ mm hmm. บาทสมเพระย์ดาธิราชนะครับหลังจากนั้นก็คือโต๊ะสี่ทิศนะครับ mm hmm. ท่านแรกนะครับขอเชิญคุณนายนาปัตพงศ์ครับเชิญ mm hmm. ที่ทิศทิศเหนือนะครับ mm hmm. ท่านที่สองครับพี่น้อยครับ mm hmm. ทิศตะวันออกนะครับ พี่หมูคร,ครับที่โน้นนะครับครับป้าปทินนะครับทิ่นี้ครับ